เพราะฉะนั้น องค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เอง นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และควรจะเรียกนามของเขาว่า อิมมานูเอล พี่น้องคะ ในช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่า ที่เราเองอาจจะกำลังวุ่นวายตระเตรียมหลายสิ่งหลายอย่าง เราอาจหมกมุ่นอยู่กับปัญหา และพยายามหาทางออกด้วยความคิดอันจำกัดของเราเอง และหลายครั้ง เรามองข้ามการสถิตอยู่ด้วยของพระคริสต์ผู้ทรงคืนพระชน ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาอันห่างไกลหรือในตึกสูงเมืองใหญ่ พระเจ้าทรงเป็นองค์อิมมานูเอลนะคะ คือพระเจ้าทรงอยู่กับเรา และเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบาก อยากให้เช้าวันนี้เป็นเวลาที่พี่น้องจะกลับมาพักสงบ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ลืมปัญหาภาระและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องตระเตรียม วางทุกสิ่งลง เพื่อที่เราจะได้สรรเสริญพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอลในชีวิตของเรา สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน อิมมานูเอล อิมมานูเอล ทรงพระนามว่า อิมมานูเอล องค์พระเจ้า สถิตกับเรา ทรงพระนามว่า ให้สุภาพบุรุษนะคะ อิมมานูเอล และสุภาพสตรีอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลายในเช้าวันนี้
อิมมานูเอล ทรงพระ
พระองค์ประทับอยู่กับเราท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความเจ็บป่วย ท่ามกลางพายุหนัก สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระองค์
โอ้พระเจ้า สถิตกับเรา ทรงพระนามว่า
ให้สุภาพสตรีสรรเสริญพระเจ้าได้ด้วยกันนะคะ อิมมานูเอล และขอสุภาพบุรุษอธิษฐาน อิมมานูเอล อิมมานูเอล ทรงพระนามว่า อิมมานูเอล องค์พระเจ้า สถิตกับเรา ทรงพระนามว่า อิมมานูเอล พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้ สรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นองค์อิมมานูเอล ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนทรงสถิตอยู่กับเราทั้งหลาย ไม่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะอยู่ที่ไหน ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้สรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ พระองค์ทรงสถิตกับเราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ขอพระองค์ประทับท่ามกลางเราในเช้าวันนี้เราหวังที่จะเห็นการเคลื่อนไหวหวังที่จะเห็นการสถิตอยู่ด้วยที่มาจากพระองค์ขอเจิมเราขอเปิดตาเปิดใจเราที่จะได้สรรเสริญพระองค์และเข้าใจพระวจนะของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอิมมานูเอลอิมมานูเอล ฮาเลลูยา อิมมานูเอล อิมมานูเอล ทรงพระ นามว่า อิมมานูเอล โอ้ พระเจ้า สถิตกับเรา ทรงพระนามว่า อิมองค์พระเจ้าสถิตกับเรา องค์พระเจ้า สถิตกับเรา ทรงพระนามว่า อิมมานูเอล ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เรารู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และเราจะมีสันติสุข เอเมนไหมคะ เอเมนไหมคะพี่น้อง เอเมน ขอบคุณพระเจ้า เราจะมีเรี่ยวแรงกำลัง เราจะชื่นชมยินดี เรายืนขึ้นสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ชาวโลกจะชื่นใจยินดี เพราะพระองค์มาประสูติในคริสต์มาสนี้ ฮาเลลูยา ชาวโลกทั้งหลาย
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดีมีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ
ความสุขเปรมปรี
ความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลกพ้นทุกข์พ้นโศกมากมายพฤกษาไรนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดีอย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสียแทงในใจ ความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจบันดาลให้เรากลับใจบันดาล
พระองค์ครองโลกด้วยความเที่ยงธรรม
พระองค์ครองโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมพระเจ้าแก่ตาความรักประหลาดนักหนาความรัก
อีกครั้งด้วยกันนะคะ ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดีมีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้
พระเจ้าจะเสริมกำลังของเรา เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์
เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์ เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิรันดร์ทรงเป็น
ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ในชีวิตของเรา
ผู้ทรงเป็นอ พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีก
เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์
เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์
ฮาเลลูยาพระเจ้าจะเสริมกำลังของเรา
เสริมกำลังใหม่เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์เมื่อเรารอคอยพระองค์พระเจ้า ครอบครองชั่วนิรันดร์ทรงเป็น
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันพระองค์เป็นพระเจ้านิรันดร์
ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรง
พระเจ้าเป็นกำลังของคนอ่อนแอเช่นเราพี่น้อง
ทรงเป็น
ฮาเลลูยา
กำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเรา
ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์
อินทรี ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน
สุดท้ายด้วยกันผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ของเราฮาเลลูยา
ผู้ทรงเป็นองค์พระเจ้านิรันดร์ทรงเป็นพระเจ้าเนืองนี้ คือองค์ผู้ไม่อ่อนแรงหรืออ่อนล้า ทรงเป็นกำลังของผู้อ่อนแอ ปลอบโยนให้ผู้ขัดสน ทรงชูเราขึ้นด้วยปีกดังอินทรี
ฮาเลลูยา เราจะบินด้วยปีกดังนกอินทรีเอเมนไหมคะ ตบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้า เวลานี้อยากให้พี่น้องมีอิสระที่จะนมัสการพระเจ้านะคะ พี่น้องอยากจะยืนเพื่อนมัสการพระเจ้า พี่น้องอยากจะคุกเข่า อยากจะนั่งลง หรือพี่น้องมีข้อจำกัดมีปัญหาสุขภาพใดๆ พี่น้องสามารถนมัสการพระเจ้าดังที่พี่น้องเป็น พระเจ้าให้เรามีเสรี ให้เรามีอิสระและมีกำลังดังนกอินทรีบนท้องฟ้าในการที่จะนมัสการพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่เก้าบอกว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช แน่นอนว่าเทศกาลคริสต์มาสเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราได้ระลึกถึงเหตุการณ์ ที่พระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิดยังโลกใบนี้ แม้ว่าโลกภายนอกจะถือเอาเทศกาลนี้เป็นการเฉลิมฉลองด้วยของขวัญและความบันเทิง แต่พี่น้องคะ เรามั่นใจและแน่ใจว่าจุดมุ่งหมายที่แท้จริงของคริสต์มาส นั่นคือการระลึกถึงและเข้าใจพระคุณของพระเจ้า ที่พระเยซูทรงบังเกิดเพื่อเรา เพื่อปลดโซ่ตรวนแห่งความบาป ที่พันธนาการเราไว้ ให้เราเป็นไทย ด้วยพระคุณของพระเจ้า ที่แสนชื่นใจ ชื่นใจด้วยกันฮาเลลูยา พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตา บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่าง
บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคล้ว พระองค์
โซ่ตรวนหลุดหายและเราเป็นไทยด้วยโลหิตพระองค์
โซ่ตรวนหลุดหายฉันกลายเป็นไทย องค์พระผู้ไทยทรงอภัยบาปพลัน พระกรุณา ท่วมท้นชีวัน ความรักนิรันดร์ พระคุณอัศจรรย์
พระคุณสอนให้ใจฉันยำเกรง
สอนให้ ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัวต้องหนี
ฮาเลลูยา
พระ คุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี
สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันโซ่ตรวนหลุดหายและเรากลายเป็นไทย
โซ่ตรวนหลุดหายฉันกลายเป็นไทย องค์พระผู้ไทยทรงอภัยบาปพลันพระกรุณา ท่วมท้นชีวัน ความรักนิรันดร์ พระ
พี่น้องออกเสียงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ความรักนิรันดร์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา เราผ่านอะไรมาแล้วบ้างเราผ่านความทุกข์เราผ่านความเจ็บป่วยผ่านการทดลองผ่านศัตรูมากมายพระเจ้ายังให้เรายืนอยู่ตรงนี้นมัสการพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ความรักนิรันดร์ทำให้ข้าพระองค์เป็นไทยโซ่ตรวนหลุดหายฮาเลลูยา
โซ่ตรวนหลุดหายฉันกลายเป็นไทย องค์พระผู้ไทยทรงอภัยบาปพลันพระกรุณา ท่วมท้นชีวัน ความรักนิรันด
สุดท้ายด้วยการโซ่ตรวนของเราถูกปลดออกแล้วเช้าวันนี้
โซ่ตรวนหลุดหายฉันกลายเป็นไทย องค์พระผู้ไทยทรงอภัยบาปพลันพระกรุณา ท่วมท้นชีวัน ความรักนิรันดร์ พระคุณอัศจรรย์
ความรักนิรันดร์
ความรักนิรันดร์ พระ
ความรักนิรันดร์
ความรักนิรันดร์
พระคุณอัศจรรย์ พระคุณพระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉันเห็นแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยา
พระคุณของพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ พระองค์ช่วยเราพ้นจากความบาป และพระองค์ก็ยังช่วยเราต่อไปอีก เป็นพระคุณซึ่งซ้อนพระคุณ ไม่ได้เพียงแต่ชำระเราพ้นจากบาป แต่พระองค์กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและสร้างเรา ยังประทานพลังให้กับเราในการรับใช้และความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในการรับใช้ เมื่อเรายิ่งเข้าใจพระคุณของพระเจ้า เหมือนกับเปาโลได้กล่าวในพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งบทที่สิบห้าในข้อที่สิบว่า ข้าพเจ้าเป็นอยู่อย่างที่เป็นอยู่นี้ได้เนื่องด้วยพระคุณของพระเจ้า และพระคุณซึ่งทรงประทานกับข้าพเจ้านั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์ ตรงกันข้ามข้าพเจ้ากลับทำงานมากกว่าพวกเขาซะอีก ที่เปาโลได้กล่าวอย่างนี้เพราะท่านต้องการให้ชี้ให้เห็นว่าการที่เราเห็นพระคุณของพระเจ้าและการรับพระคุณของพระเจ้าไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่เราเองจะต้อง ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า อย่าเป็นเพียงคนที่เห็นกับพระคุณพระเจ้ามากจนท่านเปาโลได้กล่าวในสองโครินธ์บทที่หกข้อที่หนึ่งบอกว่าอย่าสักแต่รับพระคุณของพระเจ้า โดยเป็นการไร้ประโยชน์ ข้าแต่พระเจ้า วันนี้โปรดนำพาข้าหลายจะเข้าใจพระคุณของพระองค์และเข้าใจพระคุณของพระองค์มากขึ้นและปฏิบัติพระองค์มากขึ้นในนามพระเยซูเจ้าอาเมนเชิญนั่งครับ